โพธิรักษ์ โพธิกิจ ฉลองสู่แดนทอง ห้าสิบปีโพธิกิจ พ่อครู สมณะ โพธิรักษ์
อยากจะเชิญชวนญาติพี่น้องไปร่วมด้วยช่วยกันเกี่ยวข้าวที่นาลันกราบค่ะ
นาลานกราบเออลานกราบนี่เหรอ
ข้าวที่งอกรอบสองนะคะ จะนำมาทำเป็นข้าวเม่าค่ะ ท่านใดสนใจก็นำเคียวเดินไปที่นาลันกราบได้เลยนะคะ
ฮะ
เจริญธรรมค่ะ
นาลานกราบตรงนี้เองนี่ เราเดินไปดูได้เลยเนี่ย แห้งเลยนั่นน่ะตัวนั้นแห้งเลย สีน้ำตรงน้ำตาลแก่แล้วอ่ะ โอ้น้ำมันแรงนะดูเลยพอตบวิ่ง น้ำไหลแรงพอตบวิ่งปุ๊ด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 เลย เออเออมันขึ้นจนกระทั่ง มันขึ้นมาไม่ได้มันติดดิน มันติดดินมันก็เลยดึงเชือกอ่ะ
เหนือกับอีสานเนี่ย
ที่สองเหนือเหนือเนี่ยก็เหนือนี่ก็เหนือ
อุมีไฟฟ้าเหนือ
สองเหนือ ใต้ก็สองใต้
กลางก็
อีสานอีสาน อีสานก็สองอีสานโอ้
สมดุลสมดุล
อ่านี่ไง
ยังไง อันนี้คนกรุงเข้าบ้านนอก คนกรุงเทพ ผมเกิดกลางใจกลางกรุงเทพเลยนะพญาไทเลยนะ
นี่ไงเกมนี่ไง <laughs>
เกิดกลางใจกลางกรุงเทพเลย ผมเป็นลูกครึ่ง อำเภอพญาไทเลยผม
ไม่เอาทำไมต้นนั้นต้นนั้นรีบๆเอาต้นนี้โอ้โหอ้วนตุกเลยเนี่ย โอ้โหนี่ทำไมมีเหล็กด้วย ทำไมเอาเหล็กมาดามไว้ทำไม
ก้านอย่างนี้ฮะ
อ๋อก้านมันเลยนึกว่าเหล็ก
อ่าเดี๋ยวจะเลี้ยวซ้ายแล้ว
จะไปตัดหญ้าแล้วเครื่องค่ะ
ไม่เข้าเหรอ
ไปดูนะกำลังสาธยายอะไรนะสิกมาศ บรรยายอะไรอยู่อะ มีอยู่สองคนเอง
นิดเดียวมั้ง
ข้าวเหลือข้าวเก่าครับ
โอ้มีสามคนเรามองไปเห็นแค่สองคน
อ๋อ
เกี่ยวตรงไหนนะติกมาศแปลงนี้เหรอโอ้ยหน่อยเดียวเอง
โอ้เขามาเกี่ยวกันไปหลายรอบแล้วนะคะ
อ๋อทำไมเกี่ยวได้หลายรอบเลยเหรอ
เนี่ยเนี่ยเนี่ยเป็นเม่างั้นเลยค่ะไปลงย้อยๆเนี่ย
แต่ว่ามันแก่ไง มันแก่ไปหน่อยป่ะ
ก็มีแกถ้าแก่แล้วแกจะเอาไปนึ่ง
มันออกรอบสองเหรอ
รอบสองค่ะ
นี่มันได้เดือนหนึ่งไหมเนี่ย
รอบสอง
เดือนหนึ่งด้วยนะ
ค่ะ
ประมาณเดือนหนึ่งก็ออกมารอบสอง
ทำทำให้เรารู้ว่าพอเกี่ยวเสร็จแล้วตัดตอแล้วก็หว่านปุ๋ยเอาน้ำใส่นะมันจะไอ้นี้ ทำให้เราได้ศึกษาตัวนี้ด้วย ทำให้เรารู้ว่าเออเออมันมันน่าจะเป็นไปได้
แล้วเม็ดมันเท่าเก่าไหม
เม็ดเม็ดไม่เท่าเก่าค่ะเม็ดดีด้วยค่ะไม่ได้
รวมมันเท่าเดิม
มันมันก็มีรีบอยู่
โอ้ยเคี่ยวทำไมมันน้อยยัง
เคี่ยว
ไม่ไม่ไม่เคี้ยวแล้ว
เคี่ยวแบบนี้ดีนะคะ
คมมาก
คมค่ะคมมาก
สิริเนี่ยใช้ได้ค่ะ น้ำหนักดีไอ้รวงดีค่ะเม็ดดี
ข้าวเหนียวใช่ไหมคะ
ข้าวเหนียว น้ำหนักดีค่ะ ทำให้เราได้รู้จักว่า
ปักตะโก้ง
ตะโก้งนี่แหละได้ไหม
อะไรดีเลยเนี่ยไปดองเลยเนี่ย ชั้นหนึ่งเลยดองกินเนี่ย
ปีที่แล้วกิน แต่ว่ามันเตี้ยๆมันไม่สูง
ลืมกันแล้ว
เยอะแยะเลยเอาไปก็เอาที่ยังพอเหมาะพอเหมาะที่มันเยอะแยะไปเลือกเอาได้เลยผักตะโก้งอ่ะ
นี่ครับจะเป็นรวงที่ไม่ค่อย work เท่าไหร่
มันมันแบนนะ
นกมันแหบหมดแล้วฮะนกมันแหบกินหมดแล้ว
มันแบนนะมัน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 รีบๆอ่ะ
ยังไม่แก่
ไม่มีเม็ดเท่าไหร่นะฮะ
ครับอันนี้แก่
ยังไม่หนัก
น้ำหนักมาดูน้ำหนัก
ตอนมีน้ำหนักมันจะ
ต้องจับมัน
ไม่เห็นมันหนักเลย
อืมมันจะถ่วงถ่วง
นี่ไงช่วงกินเสื่อมก็เสื่อมอยู่นี่
เอ้ยจมูกหาเรื่อง ของเขาก็อยู่ของเขาธรรมดาธรรมดาคุณก็หาเรื่องเขาเอง
ไม่หายไปเพราะมันรูดมาข้างบน
เขา เขาก็อยู่ของเขาเป็นปกติของเขาธรรมดาคุณไปหาเรื่องเขาเอง
จมูกหาเรื่อง
อ่า
มีเหม็นอย่างนั้นอย่างนี้ใช่ไหม
อ่าจมูกหาเรื่องของเขาก็เป็นธรรมชาติของเขา เขาก็เกิดก็เป็นของเขาอยู่ อ้าวเขียวเหลือง
ยังไม่มีสียังไม่มี
แสดนี่ไง
ไม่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 นั่นนะ
แสด
ยังไม่มีสีสียังไม่มี
เขียวเหลืองแสดแดง แสดเหลืองเขียวเหลืองแสดแดงม่วงครามน้ำเงิน โอ้โหรุงนี่ รุงนี่มาโอ้โห รุงนี่โค้งดีจังเลย ครึ่งครึ่งวงกลมเลยรุงเนี่ย แจ๋วจริงๆเลยรุงเนี่ยครึ่งวงกลมเลย แจ๋วจริงๆ
ก็ใช้มาฟังธรรมมาห้าสิบปีไม่เคย
ไม่มีใครตบมือให้พระท่าน ตบมือให้พระท่าน
เช้าเลยโอ้ ต่อเวลา
ยังก็ดูคอนเสิร์ตเดี๋ยวฟังธรรมยังก็ดูคอนเสิร์ตฟังคน ยังก็ดูคอนเสิร์ตว่า
ผอสถานี
ทำไมอ่ะจะทบทวนทำไม
ขยายเวลาครับ
อ๋อ โอ้บอกแล้วไงเราไม่เกี่ยวกับเวลา เราบอกเราบอกไม่มีเวลาบอกแล้วนะบอกเรา อิสระแล้วไม่มีไม่เกี่ยว
ตัดหน้ารถไฟนะ
ด่วน รถด่วนร้อยร้อยพันล้านขาล้านตีน
แป้งทีละครั้งมากเลยวันนี้โดนแน่เลยวันนี้
นัยยะเมื่อวานนะครับที่อาแป้งพูดถึงก็คือ ว่าห้าสิบปีครับผมเข้าใจนัยยะอาแป้ง ก็คือประมาณว่า จริงๆมันต้องเป็นปีฉลองยิ่งใหญ่คนต้องเข้ามาเยอะแยะมากมายรับรู้ปรากฏว่าเจอโควิดมาบังไว้เหมือนทองคำที่สันติอโศก ต้องมืด คนหลับ คนหลับคนจะรู้ต้องเป็นคนที่ตื่นไม่หลับตื่น
อ้าวระวัง โอ้ มาฉลองห้าสิบปีหน่อย
ทำไมไม่ค่อยเห็นหน้าโตโลกเท่าไหร่เลยอยู่ไหน ฮะ
อยู่น้ำซับเลยครับ
อ๋อไม่มานี่เลยเดี๋ยวนี้
ก็เขาระวังตัวยากครับโควิดเขาเขาไม่รู้ไม่รู้ภาษา
อ๋อ
เป็นห่วงเขา โควิดนะครับก็เลย
อ๋อ
เพราะว่าเขายังไม่รู้จักระวังตัว
อ๋อ
ก็เลย
ยังไม่ค่อยเห็นหน้า
เขามีวินัยมากเลยเขาจะป้องกันตัวเอง
เสื้อตัวนี้ตั้งแต่ปี
นี่ลำนี้มันน่าจะทำอ่ามันน่าจะทำไอ้ไอ้เก๋ง
พังพังแล้วก็ซ่อมใหม่
<laughs> เนี่ยเอาไปเอาลงน้ำแล้วก็ทำเก๋งดีๆสวยๆใส่ มันเรียบร้อยดี อ่าเอาลงน้ำซะแล้วก็ไปหาคนมาทำเก๋งใส่ ใส่ทำดีๆออกแบบให้เขาออกแบบให้ให้ ให้ ให้แสงสีออกแบบให้ ออกแบบเป็นเก๋งดูดีๆอ่าไอ้ตัวนี้ทั้งต้นเสาต้นหลังคาออกแบบดีๆให้เป็นแบบไทยๆดูดีๆจะไม่ไม่เอาแบบของโดดเดีย โคกใต้ดินมันจะได้ลงน้ำที่ไหนไม่ได้เตรียม โคกใต้ดินไม่ได้ซ่อมสร้างขึ้นมาเพื่อที่ให้ลงน้ำมันขึ้นมาเรื่อยๆอ่ะตอนนี้มัน มันกำลังน้ำกำลังทะลักมาจากข้างบน อ่า
ตันออกตักขึ้นมา
ได้แล้วจะไปเข้าส้วมก็เดินลุยนะ
มีคนตอบปูดเลย
พวกจอกแหนี่เราพวกปลาชอบมาอยู่
จอกที่ไหนแล้วเนี่ยมันชวาตบ ตบชวา ผักตบชวา
หินลอยน้ำครับ
ฮะ
หินลอยน้ำครับ
หินลอยน้ำมันคอนกรีตไม่ใช่ขอนกรีด
อ๋อนกรีด
คอนกรีดลอยน้ำฮะ คอนกรีดลอยน้ำ
อะไรราคา ไปราคาเดินกลับทางเดิมนี่ราคา
ฮะ
ไปดีกว่าอย่าเลย
อย่าไปเลยค่ะอันตราย
อะไร
ไปไหน
จะลงเรือ
โอ้ยมันไปไม่หมดอ่ะ
เดินผ่านมาแล้ว
ไปหมด
ไปไหน
ไปไปไม่หมดหรอกครับมันเล็กไป
หมดอ่ะไปยาก
ก็ไม่อยู่ถ้ากล้าวาง
มันเล็กไป
มันไปไม่หมด
โอ้
ไปไม่หมดไปไม่หมด
เขาทำงานเขา
เรือมันเล็กไป
มันมันเรือมันเล็กไป
เดินดีกว่าได้กำลัง
นอนมันต้องไป ต้องถ้าจะไปต้องไปขน้อยน้ำมูลนอน
เออเทตอขน้อยน้ำมูลดิ
เมื่อไรเอาขวัญมิ่งมูลนี่ลงน้ำอ่ะ นั่นได้ไปทำไอ้ข้างบนเก๋งของมันที
เดี๋ยวลุงตู่เห็นลุงตู่ขอนะเนี่ย
เอา เอาขวัญมิ่งมูลลงน้ำแล้วก็ทำเก๋งทำอะไรขึ้นไป
เอาเรือลำนี้ลงน้ำก่อน
อ่ามันเสร็จแล้วนะเอาลำนั้นก็ลงแล้วก็สร้างเก๋งใส่มันดีๆออกแบบให้ให้ให้แสงสินเขาออกแบบ
กำลังกำลังทำสาลี่อยู่ครับเพราะว่าเรือมันกว้างมันยาวผมกำลังแต่งสาลี่
อ๋อเรือ
กำลังทำสาลี่อยู่แล้วนั่น
ดีนะใกล้
นะอย่าอย่าอย่าหวานมากนะครับตอนนี้
แต่ปลวกมันกินแค่นั้นแหละถ้าปลวกไม่กินเราก็ได้อยู่ต่อแล้วเนี่ย
อ่า
ปลวกมันกินน่าเลยได้ย้าย
ตรงนี้
คิดถูกจองแล้วค่ะ
อะไร
ท่านคิดถูกจอง
ทำเนี่ยเหรอ
โอ้ยอยู่คนเดียวเหรอ
สาลี่สาลี่มันมันเล็กไงผมก็เลยเสริมออกมา
ใหญ่ขนาด
ของเก่า
อ๋อมันโหมันได้เหรอน่ะ
กำลัง
ล้อเนี่ยเดี๋ยว
นั่นน่ะ
เดี๋ยวโรงงานเขามาเจอเขาก็สอขอซื้อคืนหมดนะ
ไปรอไหม ล้อมันตันท่านไม่ต้องห่วงไม่ต้องห่วงล้อมันตันผมว่าไม่ต้องกลัวล้อมันตันล้อมันตัน ไปซื้อใหม่เหรอ
เจ้าของเจ้าของมาเจอก็ซื้อคืนหมดนะเนี่ย
ไม่ซื้อใหม่ล่ะ ซื้อใหม่ล่ะ อย่างเงี้ยดีครับมันมันไม่มันไม่จวดไงมันจะเบรกค่อยไป ดีได้งั้นโอ้
แล้วทำไมเจ้าของโรงงาน
สุดยอด
มันมันไม่จวด
ไม่ทำรุ่นนี้ขาย
มันจะค่อยไป
มันก็ค่อยไปมันมีเบรกในตัว
ฝรั่งร้องไห้
คือมันไม่ไม่มันไม่มันไม่ลื่นไงมันไม่ smooth มันทุกทึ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 ก
เออ ค่อยเอาลง
ล้อใหม่เดี๋ยวมัน
มันไม่จวด
เดี๋ยวเรือลำนี้ลงน้ำก่อน
ใครก็ใครคนในจังหวัดทั้งหมดเลยไม่มีใครเอาภาระเรื่องแม่น้ำมูลที่จะมีเรือเลยโอ้ มีเรามาเอาภาระอยู่เจ้าเดียว
เหมือนกับว่าให้นักท่องเที่ยวนั่ง
โธ่ มาเอาเลย ให้เขาคิดอ่านทำสิเราให้นะยินดีให้เรือเขาไปเออเอาเลยปลุก ปลุกให้ แม่น้ำมูลมีชีวิตชีวาขึ้นมาโอ้เอาเลย เราร่วมมือเต็มที่เลย ไม่ว่า นั่นแหละ
พอคิดถูกเหรอ มี ไวไฟ หรือเปล่า พอคิดถูกไม่มี ไวไฟ แพ้ไงคืนนี้เป็นนักแพ้ได้อินเทอร์เน็ต
วันนี้ไม่ต้องโขกนะครับ
มันสูง เอ้ยมัน
ไม่ไม่สูงไม่สูงอ่ะพอกระเทินนี่ไม่สูงเท่าไหร่เนี่ย
มันพอกระเทิน ท่านไม่ท่านไม่โดน
ไม่ได้โดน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 ผมก็โดนเนี่ยตึก้
โอ โดน
ปังเลยเนี่ยโอ้กำลังน็อก น็อกเลยเนี่ย
โอ้ยทำไมเขาทำอย่างนี้นะ
ทำให้มันให้มันมีสติ
ทำมันพอกระเทินยังไงไม่รู้
ถ้าให้มีสติแล้วให้น้อมคารวะ คารวโว น้อมตน น้อมตนต้อง
อ๋อผู้ที่จะมาอยู่ต้องเป็นผู้เฒ่า
เออไม่ใช่ต้องอ่อนน้อมถ่อมตน
นิวาโต
<laughs>
มันอยู่ตรงนี้อ่อนน้อมถ่อมตนมันอยู่นี่
คือคาราวาโตนิวาโต
น้อมกราบนมัสการพ่อครูสมณโพธิรักษ์ ผู้เป็นสยังอภิญญา ผู้เป็นพระโพธิสัตว์เจ้าช่วยรื้อขนสัตว์ และช่วยบอกวิธีขจัดผงธุลีออกจากดวงตาเหล่าเวไนยสัตว์ทั้งหลาย น้อมกราบนมัสการท่านสมณะท่านสิกขามาตุทุกรูปนักบวชทุกฐานะค่ะ เจริญธรรมสำนึกดีคุณกรักคุณปะ ท่านญาติธรรมนักเรียนสมสิกขาพี่น้องชาวชุมชนทุกท่านค่ะ วันนี้ นับเป็นวันสำคัญยิ่งอีกวันของชาวอโศก เนื่องจากเป็นวันที่พ่อครูได้ทำงานเผยแผ่ศาสนานับเป็นปีที่ห้าสิบพอดี เจ็ดพฤศจิกายนพุทธศักราช สองพันห้าร้ ร้อยสิบสาม พ่อครูได้นำพาตัวเองเข้าสู่เส้นทางสายนี้ และไม่มีเลยสักครั้งเดียวที่พ่อครูจะถอยหลังเข้าสู่เส้นทางสายโลกี นับเป็นแบบอย่างอันประเสริฐยอดยิ่งยวด บัดนี้เพื่อเป็นการฉลอง ห้าสิบ ปีโพธิกิจ ลูกหลานทั้งหลายขอแสดงความกตัญญูบูชาพ่อครูด้วยการฝึกฝนตนเองให้เป็นคนมีวรรณะเก้า ลดละสิ่งที่ฟุ้งเฟ้อฟุ่มเฟือยเกินความจำเป็น จะอ่านใจตัวเองให้ได้ และมีปัญญารู้เท่าทันกิเลส ที่สำคัญจะตั้งใจปฏิบัติธรรมตามทางสัมมาทิฏฐิจนกระทั่งได้มรรคผลตามลำดับ เพื่อเป็นการเพิ่มสัมประสิทธิ์ให้กับพ่อครู เพื่อยืดอายุไขของพ่อให้ครบ หนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ด ปี เพื่อสืบสานศาสนาให้ครบ ห้าพัน ปี ตามที่ได้ตั้งปณิธานไว้ เพื่อร่วมฉลองไปกับผลงานของพ่อครู ในวันนี้พี่น้องลูกหลานชาวราชธานีอโศก ตั้งแต่อนุบาลตุ๊กติ้ว สัมมาสิกขาทุกระดับชั้นปี คณะครุ และตัวแทนชาวชุมชน ได้พร้อมเพรียงกัน ออกกำลังกายเชิงวัฒนธรรม ในเพลงมาร์ชอุบลราชธานี เพื่อประสิทธิผลให้กายขันได้แข็งแรง เป็นหมู่มวลก้าวตามพ่อครูไป เพื่อสืบสานงานศาสนานี้ตามกำลังความสามารถอย่างเต็มที่ และเพื่อจะเป็นทองคำแพงที่สมบูรณ์แบบตามความมุ่งหมายของพ่อครู บัดนี้ลูกๆจะขอตั้งใจปฏิญาณตน เพื่อประพฤติตนเป็นคนดีสืบไป
ฉลอง ห้าสิบ ปีโพธิกิจ สู่แดนทองคำแพง แห่งพระโพธิสัตว์เจ้า พ่อครูสมณโพธิรักษ์ พ่อผู้เป็นสมณพราหมณาสยังอภิญญา ผู้ที่ลูกๆรัก เคารพศรัทธาและบูชาอย่างสูงสุด พ่อทำงานหนัก ภาคเพียร เพื่อกอบกู้สานต่องานพระศาสนาจากองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า หยาดเหงื่อของพ่อนั้น เพื่อดึงจูงลูกให้ก้าวข้ามพ้นทุกข์ จนเกิดหมู่กลุ่ม ชุมชนและสังคมโลกุตละ มีความเป็นปึกแผ่น เป็นศาลานิยธรรมหก มีศีลมีวรรณะเก้า ณโอกาสอันสำคัญยิ่งนี้ ลูกๆจึงพร้อมใจกัน ขอตั้งสัตย์ปฏิญาณตนว่า ลูกจะตั้งใจประพฤติ
ลูกจะตั้งใจประพฤติ
ปฏิบัติธรรม
ปฏิบัติธรรม
สมควรแก่ธรรม
สมควรแก่ธรรม
ด้วยการลดกิเลส
ด้วยการลดกิเลส
ของตน
ของตน
ทั้งกามและอัตตา อุตสาหะ ซื่อตรง ทั้งต่อหน้าและลับหลัง ทั้งในที่ลับและที่แจ้ง จะเป็นผู้ว่าง่ายสอนง่าย จะปฏิบัติธรรม ตามพ่อครูพาธรรม ด้วยการเพิ่มอธิศีล อธิจิต อธิปัญญา จะเกิดแห่งหนใดๆ ลูกขอตั้งจิต รับใช้พ่อ ทุกภพทุกชาติ จนกว่าจะบรรลุธรรม ถึงพระนิพพาน ลูกๆชาวบ้านราชธานีอโศก ขออาราธนาพ่อครู เพียรรักษา กายขัน อยู่เป็นมิ่งขวัญ ให้แก่ลูกๆ ตราบนานเท่านาน ทองคำแพงแท้ แพ้แรงคนจน พวกเราทุกคน เป็นคนจนโลกุตละ
แผ่นดินกว้างใหญ่ที่คุ้มกายเฮาอยู่นี้ คือราชธานีหนึ่งเดียวในสยาม ท่านท้าวคำพง พาลงเขต คาม บนถิ่นบัวงามบนแผ่นดินดำคำคูณ ลำโขงชีมูลคอยคำจุนทั่วแดน เสียงพินเสียงแคนคำใจบ่ให้เสื่อมสูญคือฮีตสิบสอง ฮีตของแห่งบุญ คนลูกแม่มูลมีต้นทุนคือคุณความดี อุบลราชธานีศรีวนาลัย อยู่กับใจอยู่กับเราทุกคนทุกที่ อุบลราชธานีศรีวนาลัย ลูกอุบลเลือดอุบลคนเมืองปราชญ์เมืองราชธานี เกียรติศักดิ์ศรีจะรักษาไว้ด้วยหัวใจ เราลูกอุบล สิซอยเบิ่งแยง ช่วยกันสร้างแปลงแผ่นดินบุญด้วยคุณความดี